สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สถานี กาแฟครับ Coffee Wall ครับ 331 Station Coffee Wall ครับ อยู่ ริมถนน 331 ครับ ครับ คาเฟ่ วอลครับ หรือว่า กาแฟเครื่องบินครับ มีเครื่องบินอยู่2ลำ ที่จะให้ขึ้นครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆก่อนครับ ตรงนี้นะครับ signature ของเขาก็คือเขาจะ สะสมอุปกรณ์ ทางทหาร นะอุปกรณ์เขาเรียกว่าของเก่า นะครับทางทหาร นะครับขึ้นมาเริ่ม นะครับก็จะมี นี่ครับรถจี๊ป เครื่องแบบทหารอะไรเงี้ยครับ รถจี๊ปเครื่องแบบทหารรถ US Marine Marshall เครื่องบินเล็ก เนี่ยอุปกรณ์ แคมปิ้ง อุปกรณ์เกี่ยวกับทหารทั้งหลายครับ เนี่ย ของเก่าๆ อยู่ข้างใน มีทั้งลังลูกปืนมีทั้งหมวก นะครับ หมวกนี่ มารีนแท้หรือเปล่า ใช่มารีนแท้ มีชุดไอ้กันครับ มีทั้งแว่นตามีทั้ง มีดเดินป่า มีดพกเครื่องหมายต่างๆครับ อาร์ม เครื่องหมายต่างๆครับ นี่ครับ โมเดล เครื่องหมายทางทหารของ อเมริกันนะ นี่ครับหมวก เจ้าของร้านอยู่ไหนไม่รู้ หาไม่เจอ นี่ครับลังลูกปืน ลังกระสุน เครื่องแบบทหาร ใครผ่านมาก็สามารถที่จะ มาซื้อได้ครับ อุปกรณ์ทหารสมอบก นี่ขวดออกซิเจน เป้สนามมีอยู่นี่ครับ เป้สนามครับ แล้วนี่ครับ MRE คืออาหารแห้งของไอ้กันครับ ที่เขา เรียกว่า เสบียงสนามครับ เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ถามเขา พี่อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับพี่200ครับ200ครับ MRE เสบียงแห้งเสบียงแห้ง เสบียงอะ เหลือเท่านี้ มันมี <coughs> รายการอาหารอยู่นี้ มีรายการอาหาร
นั่นแหละอะไรผักมะเขือเทศ ก็เป็นพวกเนื้ออะไรเงี้ย
200
พวกบีฟอ่ะอันนี้ก็เป็นพวกผักอันนี้ไก่
อ๋อครับนี่ครับ เวลาเขามาฝึกคอบาโกเขาก็จะได้มาเอามาจำหน่าย นี่ครับหัวเข็มขัด มีเยอะเลยครับ ใครอยากจะมาซื้อ เครื่องแบบ ทหารรัสเซีย เครื่องแบบทหารรัสเซียครับ นี่หมวก การ <coughs> ชุดทหารรัสเซียครับ เสื้อเกราะ เสื้อเกราะก็มี รองเท้าเป้ ครับเนี่ยครับ ชุดทหารรัสเซียครับชุดทหารต่างชาติครับ มีขายครับ นี่ครับ มีขายครับ ชุดทหารต่างชาติเสื้อซับใน มีหมดครับ เดี๋ยวไปดูด้านในก็มีครับด้านในกระเป๋าตังค์ US Army ใครที่ชอบของ jungle ครับชอบของ อเมริกาครับ เล่นของนอกมาดูได้ครับ ไฟแช็กครับอันนี้คือส่วนไฟแช็กชิปโป้เห็นไหมครับ มาดูได้ครับ มาดูข้างในครับข้างในนี่ อุปกรณ์เดินป่า ของเก่านะหมวกเหล็ก ยังกับพิพิธภัณฑ์ครับ แต่ไม่ใช่นะครับเอามาขายนะครับเอามาขาย นะครับ พี่มิตรพับเขาขายยังไงอะพี่
ครับ เอ้กล้องดูนี่พี่หน่อยดิพี่เขาจะดู มีด
มีดพับขายยังไงครับ
ตัวไหนครับพี่
ไอตัว สวิตช์นะครับสีแดง
สวิตช์เหรอ ตัวนี้
นะครับ สวิตช์ ฟิลิปปินส์ ฟิลิป เท่าไหร่ครับตัวนี้
สวิตช์ตัวนี้
มือสอง
มือสอง
900พี่ ใหม่ตอนนี้น่าจะ1,700แล้ว
900โอเคครับพี่ขอบคุณครับ ราคาประมาณนี้ครับ900 900อ๋อ โมเดล ปืนรถถังมีหมดครับ ซอง ใส่กระสุนซองปืน เครื่องถ่ายรูปเครื่องอุปกรณ์หาข่าวครับ หาข่าว นี่ครับหมวก นี่เครื่องแบบ ทหารต่างชาติครับประเทศอะไรครับพี่น้องใครรู้บอกทีครับ ผมรู้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นรัสเซีย อันนี้ประเทศอะไรเราดูไม่ออกครับ พี่นี่เครื่องแบบประเทศอะไรอะ
หมดรัสเซียครับป๋า
รัสเซียหมดเลยเนาะ
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นรัสเซียพี่
อ๋อครับ ของรัสเซียครับรัสเซียครับ โซนนี้ครับส่วนมากของรัสเซียครับ นี่ครับ ของรัสเซียหมดเลยครับ ของเก่า ล้ำสมัยนะครับราคาก็ เอาเรื่องเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นของที่หายาก นะครับ ของที่หายาก ชุดนักบินก็มีครับ ผ่านมานี่นักบิน นี่ครับชุดนักบิน ชุดนักบิน เครื่องพิมพ์ดีดอันเก่า นะครับ หมวกต่างๆครับ แล้วก็เดี๋ยว จะพาไปดู อันนี้เป็นโมเดลครับ ทางนู้นมีเสียงเพลงไม่อยากเข้าไปใกล้ นี่ครับธงประเทศรัสเซียครับ รัสเซียครับ ครับเดี๋ยวจะพาเดินไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ใน EP ต่อไปครับผม ติดตามชมครับ EP นี้เอาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ